ไม่ต้องไปวิ่งแทงอะไรเลยเลี้ยงผ่านธรรมดาเลย
เขาไอ้ตะบอลบอกแล้วเขาเอาตัวผิวสีมาด้วยเนี่ย
สองสอง
กี่คน
บอก
คน
บอกว่าเล่นผิวสีเล่นอยู่กับเขานานแล้วเขาไม่ได้ผิวสีว่าเล่นอยู่นานแล้ว
อ๋อมันอยากมาเล่นอ๋อตัวเนี้ยนะ
สองตัวมั้งนั่น
แต่เขาก็ยิงเราไม่ได้แล้วเขายิงเราไม่ได้เลย
เอาไหนโชว์หน่อยวิ่งแทงแทงวิ่งหน่อย
เอาแล้ว
โอ้
โอ้
เออไม่ได้เลย
ไม่เท่าไร
เราต้องให้ไวๆเลยเราวิ่งสู้ เฮ้ยนายนี่ว่า
ใช่
บังโดนมาใช่ไหมโดนใช่โดน
โดนยิงจนเสาไปแล้ว
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่นเขาบอก
ยิงชนเสาเฉยเลย
อืมใครคุณเมนซี่เหรอ
โดนโอ้โห
โดนโดนโดน
เอ้าเหรอ
อยู่
สวยเลย
สามเก้าวะ สี่เก้าอะเต็มที่
เอ้าเหรอ
แต่แกก็จะแพ้แล้วแต่มันดัน
ไม่แปรชนเสา
แม่นเหลือเกิน เด้งของนะ
บางรถอ๋อบางรถเขาไม่มาแต่เราเขาบอกเขาอยากเล่นเราก็ทักไปอ้าวมามาแทนพี่มาแทนพี่พีแล้วกันไปมา
ใช่
บางรุดอ่ะบางรุดอยากมาใช่
อ๋อ
สวยดำโชว์หน่อยดำโชว์หน่อย
ไม่มา
อืม
แทงอีกทีวิ่งหน่อยดำโชว์ โอ้ไม่สปีดเลย
เอาอย่างนี้คนไม่พอก็ต้องลงแล้วมั้ยเนี่ยไม่ว่าคนพอ
เฮียโต
ต้องลง
เฮียโตนิ่งเหรอ
ต้องลงใช่ใช่ต้องลงคนไม่พอ
เราต้องลงไปประสานงากัน
ประสานงาน ทีมแตกว่า นะแต่ผมลงไปทีมแตกว่า ไอ้บี้เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
สิ่งที่เขาทำดีๆกันมาเราก็ทำพัง
ให้
ไม่เข้าอีกแล้ว เฮียเลย มันยิงยาก
ใครวะนะ อ๋อวิเล่โอ้
ไปโดนจุดฟรีคิกพี่ยิ้มไอ้โน้นนั่งยิงแบบ หา มุดอย่างนี้เลยงงมากเลย เออ
ข้ามหัว
เสมอกันไงพี่เชา เสมอเราก็
เมื่อกี้
เตะด้วย
เสมอกันเราก็แพ้ เมื่อกี้
เสมอเราต้องชนะชนะแต้มเดียวเราจะไม่เสียสามร้อยเลยไม่คิดถึงอะไรคิดถึงค่าสมัครอย่างเดียว
เสมอแต่เราเอา
อ๋อถ้าเป็นแชมป์ไม่ต้องเสีย
เออเราไม่ต้องเสียเลยใช่ใช่
ได้ตังค์ได้ตังค์
จ่าย
แทงดิวิ่งหน่อยวิ่งวิ่งยิง
พี่แขก
เออ
ดอก
เริ่ม
นี่สอง
ข้ามหัว
มาไล่แล้วพี่แขก
สองพันสามพันประหยัด
โอ้โหไม่ดอก
ไอ้ยา
เยอะ เราไม่ได้กินเบียร์
แทงออกไปเยอะเกือบแล้ว
ตองอ่ะตอง มารับบอลด้วยมารับบอลด้วย
เอออย่าพึ่งหนีอย่าพึ่งหนีบอล
เอาวันนี้บีไม่มาบีไม่มา
ตั้งแต่ก่อนว่า
เจ็บตัว เจ็บอ๋อเจ็บที่เจ็บคน
บีไม่มาเลยพี่
ใครนะ
น้องบีไม่มาเลย
มีไม่มายังไม่เห็น
บี
บีบีโกสมุทรปราการอ่ะ
โอ้ไม่ไม่เขาไม่ได้ไม่ว่างไม่มาใช่ใช่ ไม่ไม่ประตูเรามีอยู่แล้วประตูประตูของกก โอ้ยพี่ยิ้มถอยใหม่เลย
เอาเก็บข้างล่างเลยครับ
เออเออดีแล้วพี่ไอ้ผม บอสผมรู้สึกหลังไม่ค่อยดีมันต้องทำไงต้องกระทืบหรือว่า
ให้ประวัติให้ประวัติให้ให้ประวัติยัน
นอนลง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 
อุตส่าห์แล้วได้เตรียมรองเท้ามาไหมหรือจะลงไหมเดี๋ยวผมใส่ของผมได้ไหม
ให้ไง โอ้ยไม่ต้องหรอก
ฮะไปโชว์ไปโชว์ไซส์ไซส์ก้อยหรือไซส์ ได้ไหม บอสอย่าเพิ่งหนีกลับนะ
จะไปแล้วเนี่ย
อ้าวทำไมรีบหนีกลับจังฮะ
<laughs> ก็
แซวเยอะๆหนีกลับเลยนะ
มาดูแล้วไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรตื่นเต้นเนี่ยหรือว่าไง
ใช่
สู้สู้เกมสู้เขาได้ไหม สู้ได้ไหม
อืมเตะกันไปเตะกันมา
เอาเลยละบอส พี่เช่พี่เช่อุตส่าห์มาพี่เช่
ฮะ โอ้ย เจ้าคุณยิ่ง
เออ
สู้สู้สู้ลิเวอร์พูลแข่ง <laughs> เชลซีอันนั้นดูเดือดเลยเลยดูแล้วมันกว่า
จริงเหรอ
ตอนตอนก่อนลงก็สนุกสนานพอลงไปแล้วเอาจริงทุกคนเลย
เอาจริงทุกคนโอ้ยวันนั้นโอ้วันนั้นอ่ะผมไม่คุยเลยว่ะ
เอาจริงทุกคนเลย
ไม่สนุกไม่สนุกอ่ะ ไม่สนุกไม่สนุก
แซวเล่นแซวเล่นไม่มีอะไร
เครียด
ไม่สนุกหรอกวันมัวยังแซวเลยไม่สนุก
สนุกสนุกสนุกที่สนุกผมเชียร์ข้างนอก
โดนแล้วโดนตองอีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสนุกต้องต้องตองโดน <laughs> หมายถึงว่าโดนจี้
สวยสวยนั่นแหละค่ะโอเค
ในโดน โดน
ไม่โดน
เฮ้ย โอ้ให้โอ้ให้เฮียโตมาเล่นตรงนี้
ให้ป่าด้วย ตายตาย
ตายตายตาย เอาไม่ออกโอ้ฉลาดมาก
เออยังใช่โอเคอยู่
โอ้ว่าจะไม่ลงปวดเอว
โอ้ถ้าเป็นผมผมก็เตะนะเมื่อกี้นะ
ผมไม่ได้เลย
ทำอะไรมา
ไม่เอาว่าจะเตะออกเลยก็ได้นะเมื่อกี้ดูตัวที่ไปไล่บอลนั่นหน่อย
โยกมาเยอะ
ตัวใหญ่เลย
มันเริ่มรวนแล้วว่าควันทั้งสามรวนรวนจริง
อันไม่เตะบอลมาหรอหรือว่า
เราอยู่หน้าอก
ไม่ใช่ไปแข่งมาไปแข่งตั้งแต่บ่ายเนี่ยไปแข่งมาเนี่ยดูดิ
โอ้แข่งมาด้วย อ๋อแข่งมา
เลอะหมดเลยเนี่ย
โอ้
ลงลงลงหารหาร
ไว้จะไม่ไว้จะไม่ลงพอดีเหลี่ยมบังคับก็ต้องลงแล้ว
ลงลงลง ไม่ไม่มันเดี๋ยวมาหารหลายตังค์
เออเดี๋ยวหาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวบอสเขาจ่ายให้ไม่เป็นไร
อ๋อป๊อปไปแล้ว
อ้าวโถ่ บอกว่า
อ่าไปแล้วป๊อปไปแล้วยิงป๊อปยิงแทงแทงเลยโอ้ยอย่าอย่าชะลอดิโอ้
โอ้โห พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไปยืนหน้านี่ ใส่ต้องกัดฟันยาน ลง
ไม่ไม่ต้องการฟันไม่ต้องลง ไปยืนหลังให้ก็ได้
ไม่ไม่ลงวางตังไว้ก็ได้นะ
เออวางตังค์ไว้ก็ได้ปะ
ก้มไม่ได้
พี่ตู้ไม่ลงได้ไงไม่ครบองค์
โอ้สีเหลืองสีฝั่งนั้นเขาไม่บุกมาฝั่งนี้มั่งเลยอ่ะ
เออพอได้
อืม